สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่ออีก2คลิปไปบนกัน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย หาเลยนี่ เราจะย้อนดูที่8 1 1 8 5 2ล่างมาที่50เราไม่ได้เอาเยอะ เอาแค่นี้แหละ ไม่เอาเต็ม เราใช้หมื่น ตัวนี้6เลยจ้ะ6หมื่นร้อย หมื่นบวกร้อย บวก6คงที่1 2 3บวก2คงที่ ก็คือ1บวก8บวก6 0ยังไงก็ได้0บวก2 8 9 9บวก6เป็น15 5 6 7 2ยังไงก็ได้2 3แค่นี้พอ จับคู่คือ52 53 62 63 72 73จบไปแล้ว เอา6คู่ แต่ก่อนว่าจะเอา4คู่ตัด7ออกไป ไม่เอาเลยเอานี่เลย6คู่ เลขออกไปที่9 4 8 6 5ล่างมาที่6 3 63 หมื่น บวก8บวก6คงที่ หมื่นบวกร้อยนะคะ 1 2 3บวก2คงที่ ก็คือ9บวก8บวก6 3 3เป็น9บวก2 9บวก8เป็น7 7บวก6เป็น13 9แล้ว10 11 1 2จับคู่ก็คือ3 1 3 2 4 1 4 2 5 1 5 2เลขออกไปที่31ส่วนมากมันจะมา4ตัวข้างหน้านี่นะ4ตัวข้างหน้านี่ มันจะมา ตัวนี้มันจะไม่ค่อยมาเท่าไหร่นี่ สุดท้ายท้ายสุด ก็คือ506 3 5 6หมื่นบวก6คงที่บวกหมื่นบวกร้อยบวก6คงที่ ล่างไปที่31 1 2 3บวก2คงที่ ก็คือ0บวก3บวก6 3 1เป็น3บวก2คงที่6 7 8 9 9 0 1 2 3 5จับคู่กันคือ95 05 01โอ้ลืมเบิ่ง 15 16ส่วนมากมันจะมาแค่นี้ แต่ก็ไม่แน่5115เนาะ15 16 สี่หาง เดี๋ยวเปลี่ยน อย่างว่า พันบวกหน่วยล่างเนาะ พันบวก10ล่างไหม บวก3นี่คือแต้มมันดิ14บวก4 14บวก4หรือว่าบวก6 14บวก4 0บวก4 4 5 6 1ดูไหมดูไหมเห็นมัน05 4560 4560เลยจ้ะ45บวก1บวก1บวก4พันบวก1ก็คือ6บวก1บวก3 90ได้0 1 2 3แม่นบ่ว่าพันบ่ว่าบวก3บวก10ล่างเอ้ยเนาะ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12 3 4 5ชนกันที่5กับ4ชนกันที่5กับ4 2 3 4 5อันนี้ไม่ได้ข้ามแต้มแล้ว0บวก9 0ได้2 9 0 2 7 8 มันแม่นไหมไม่ได้มีศูนย์ แต้ม5เนาะชนที่5กับ4อันนี้ไม่ชนเพื่อน4 9 9แล้ว10 11 12 13 14ตัวนี้ได้แต้ม4แต้ม5แต้ม6 7ไม่มี แต้ม1ไม่มี9 10แต้ม0มี ไม่มีแต้ม6กับ1แต้ม1ไม่มีแต้ม6ไม่มี อันดับที่1คือที่มันเข้าแต้ม90เนาะแต้ม05 50 95 59 15แต้ม6ก็มีอยู่ แต่มันชนที่4กับ5นะคะ6 7ไม่มี0 1ไม่มี9 9 10แต้ม0แต้ม0นะคะตัวนี้ แต่อันดับ1แต้ม5แต้ม4แต้ม5กับแต้ม4มันชน95 2หาง แต้มชนกันนะคะ แต่ก็ได้หมดไม่ชนนะ7ไม่มี7ไม่มีแต่ถ้าแต้มเก่ามี7อยู่0 0มีแต่1ไม่มี0 1ไม่มีแต่ไม่แน่นะคะแต้มไม่เข้างวดที่แล้วไม่เข้าเลยสูตรนี้ไม่เข้าเลย ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่าน แคปไม่ลุ้นจ้า70เข้าแต้มใน05ไม่แน่95นั่นบอก95 05โอเค ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแคปไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า